มาดูวิธีผูกโบง่ายๆที่มือใหม่ก็ทำได้กันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะวางริบบิ้นเป็นแนวนอนและเหลือปลายริบบิ้นไว้เล็กน้อยค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะม้วนริบบิ้นไปด้านหลัง เพื่อให้มาพาดกับริบบิ้นเส้นข้างหน้านะคะ และเราก็จะใช้นิ้วโป้งกดไว้ ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็จะม้วนริบบิ้นไปข้างหลังเหมือนเดิม แต่จะม้วนเป็นแนวตรงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเอาริบบิ้นมาพาดกับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองที่เรากดไว้ และเราก็ปล่อยนิ้วโป้งออกและสอดริบบิ้นในขั้นตอนที่สามไว้ข้างล่างสุดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะขยับปลายริบบิ้นให้เท่ากันทั้งสองด้านนะคะ เราสามารถขยับริบบิ้นได้เลยนะคะ หลังจากเท่ากันแล้วนะคะ เราจะดึงริบบิ้นให้ตึงค่ะ เราก็จะได้ปมตรงกลางเกิดขึ้นมานะคะ เราต้องการให้โบอยู่ตรงไหนนะคะ เราสามารถขยับปมไปอยู่ตรงนั้นได้เลยค่ะ ถ้าใครมีการ์ดมีข้อความจะเสียบเข้าไปนะคะ เราก็สามารถเสียบตอนนี้ได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะผูกโบค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ จะเป็นขั้นตอนการผูกโบนะคะ ริบบิ้นเราจะมีด้านบนกับด้านล่างนะคะ ให้เราจับจีบที่ด้านล่างก่อนนะคะ และให้นำด้านบนนะคะ ไปพาดกับด้านล่างค่ะ และสอดไปตรงกลางช่องนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จัดโบตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ริบบิ้นสามารถดึงได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็จะได้โบขนาดที่เราต้องการประมาณนี้เลยค่ะ